ทิดไพรวัลย์ ฮอตมากงานล้นสุดอ้นธัญญ่าชวนร่วมงานด้วย มีคลิปเข้าวงการ TikTok น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินฮอตสุด คิวทองงานแน่นสุดในชั่วโมงนี้ต้องยกให้ ทิดไพรวัลย์หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์เพราะตั้งแต่ลาสิกขามาได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้นงานวิ่งเข้าชนตุ้มใหญ่เลยทีเดียวล่าสุด ธัญญ่า ธัญญาเรศอ้น ศรีพรรณและดีเจเอกกี้ได้โพสต์ภาพคู่กับทิดไพรวัลย์ พร้อมกับบอกว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกในการชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เครื่องดื่มของตนเอง เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ TikTok แห่งความฮาของอ้น ศรีพรรณ เธอจึงชวนทิดไพรวัลย์มาเข้าวงการ TikTok และร่วมเล่นสนุกไปด้วยต้องบอกว่าแต่ละคลิปนั้นทิดไพรวัลย์ ไม่มีแผ่วน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆให้ความร่วมมือแบบจัดเต็มจริงๆ ตั้งแต่สึกออกมาไม่เบาเลยนะ ทิดไพรวัลย์พี่อ้นกล่าวไว้ น่ารักมากจ้า
สึกออกมาก็เต็มที่เลยนะเราอะ เต็มที่กับทุกด้านเลยนะเราอะสวยเนาะเออ
หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดง
ใหม่ของชาไทยคือโดโดราเอมอนจ้ะ คนนี้ค่ะโดเรมอนจ้ะ ใช่ค่ะ